ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินนะครับผม วันนี้ เวลากี่โมงไม่รู้เลยนะครับจะกินข้าวไปตั้งแต่ประมาณตี 5 โมงนะครับ 4 โมง นี่จะประมาณ 6 โมงได้นะครับ นี่ครูอ้วนก็เลยครูเอกก็เลย เอาผลไม้มาเสิร์ฟนะครับนี่ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ เอาผลไม้มาฝาก ถึงมือถึงปากแน่นอนนะครับ นี่ฝรั่งนะครับ จะมีชุดน้ำยาบ้วนปาก พี่สาวครูอ้วนที่อยู่บำราศนะครับ ก็จะแนะนำให้ต้องมีน้ำยาบ้วนปากไว้บ้วนปากตลอดนะครับ เวลาอ้วนอ้วกนะครับ แต่วันนี้ยังไม่อ้วกนะครับ แต่ว่าอยากกินผลไม้อาการของครูอ้วนก็คือ รับรสชาติได้เหมือนเดิม แต่กินข้าวไม่อร่อยนะครับ กินอาหารไม่อร่อยเหมือนเดิม แต่รสชาติยังรู้เหมือนเดิมนะครับ แต่ปากมันจะมีความแบบไม่อร่อยครับลองแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลก็กรอบ ได้กลิ่นเหมือนเดิมกลิ่นแอปเปิ้ลยังได้กลิ่นเลยนะครับหวานหวาน <coughs> เปรี้ยวๆ <coughs> แต่ว่าไม่อร่อยนะครับ เคยกินอะไรแล้วอร่อยก็ไม่อร่อยนะครับ มาลองฝรั่งหมอบอกว่ากินบ่อยๆแต่กินน้อยๆนะครับ เพราะว่าเรากินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วกนะครับได้กลิ่นฝรั่งครับรับรสชาติได้ปกตินะครับ แต่ว่ากินข้าวไม่อร่อย กินอาหารไม่อร่อยส่วนใหญ่ตอนกลางวันจะนอนนะครับ นอนแล้วมันเมื่อยจะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าช่างข้างบ้านมาทำงาน จะมีเสียง แต่แกรู้แล้วว่าไม่สบายนะครับ แกก็เบาได้ แต่งานช่างนะพี่น้องมันก็เบาไม่ได้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ ก็จะมี ประมาณ2 ทุ่มก็จะกินก่อน2 ทุ่มก็จะกินอีก เป็นเบรกนะครับ เป็นอาหาร กึ่งมื้อ ก็คือไม่เท่ากับอาหารหนึ่งมื้อนะคะพี่น้องก็เป็นอาหาร แบบ คล้ายๆเบรกแต่ว่าไม่ใช่ของว่างนะครับ แต่เป็นอาหารที่จะหนักท้องพวกโจ๊กพวกอะไรเงี้ยที่มันพอยังจะทำให้มีอะไรอยู่ไหนมาม่าลวกพวกนี้ได้หมดนะครับ ไข่ต้มอะไรเงี้ยข้าวต้มอะไรเงี้ยครับ ช่วงประมาณทุ่มกว่าทำไมถึงได้กินเพราะว่าช่วงนั้นจะกินยานะครับยาฟาวินะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำนี่เป็นน้ำร้อนนะพี่น้อง นี่ ยังร้อนอยู่เลยนะ นี่ดูดิกระติกน่ารักเชียว <laughs> ยังมี นี่ น้ำผึ้งมะนาวพี่น้อง น้ำผึ้งนี่แม่ไม่อยากให้ใส่หรอกนะครับแต่ว่ามันหมอบอกว่าได้อยู่ทำให้ชุ่มคอแต่ว่าใส่เยอะไม่ได้แต่มะนาวจะทำให้สดชื่นนะครับ วันนี้ เพิ่งนอนตื่นก็ง่วงอีกแล้วครับ ที่โรงเรียนไหว้ครูด้วยนะครับทุกคนก็ตั้งใจจะมาอวยพร นะครับ ขอให้ลูกๆของครูอ้วนทุกคนนะครับได้เป็นลูกศิษย์ที่ โทรมาครูอ้วนไม่ได้รับบ้างหรือว่าบางคนก็น่ารักนะครับก็ไลน์มา หรือ ที่ อัดวิดีโอ <laughs> ส่งมานะครับก็ ขออำนวยพรนะครับ ขอให้คุณพระนะครับ คุ้มครองลูกศิษย์ของครูอ้วนครูเอนะครับทุกคนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในการเรียน นะ สามารถทำตามความฝันได้ดังตั้งใจอย่างราบรื่น มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้องเป็นเพื่อนนะครับรักเมตตานะครับมีความกรุณา นะครับแล้วก็ปรารถนาดีส่งเสริม ให้ได้ดีนะครับไปในทางที่ดีให้พบเจอแต่คนดีๆมีเมตตารักใคร่นะครับสนับสนุน แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคนะครับในการเรียนการทำงานบางคนก็มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็ขอให้อำนวยอวยพรให้ลูกๆนะครับ ที่มีครอบครัวแล้วก็ดีก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับ ให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนนะครับสาธุวันนี้วันไหว้ครูนะครับ อาเมนด้วยนะครับ ไม่ใช่แต่สาธุเพราะครูอ้วนสอนอยู่โรงเรียนคาทอลิกนะครับ ก็จะมีหลายคำอวยพรนะครับให้พระคุ้มครองให้พระเจ้าอวยพระพรให้กับนักเรียนทุกๆคน นะครับ เสียงเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับ เพราะว่าอัดน้ำ ร้อน อัดน้ำร้อน นี่ อัดน้ำร้อนลงไปเลย น้ำขิงนี่มันทำให้โล่งจมูกอยู่ แต่มันไม่ไหวนะครับบางทีเรากินเยอะมันจะอ้วก <sighs> โอ้ยกินยาแล้วง่วงแล้วนะครับ วันนี้ก็ เจอกันช็อตสั้นๆวันนี้เขาเอานม คุยแกเอา ของกินมาส่ง มันพลิกกล้องไงนะ อันนี้อยู่ห้องนอนของอ้วนนะครับ อันนี้ นะครับ เขาให้พัดลมมาตัวเดียวนะครับ ก็จะมี ขนมนมน้ำ ที่เพื่อนครูนะครับ ครูเอแกดูแลดีอยู่นะครับ นี่น้ำหมดแล้วเดี๋ยวต้องให้แกเข้ามาอีกแพ็คหนึ่ง นะครับ จะหายใจไม่ค่อยได้ นะครับ ก็จะต้องใช้ตัวนี้ช่วย นะครับ ก็จิบยาแก้ไอบ้างนะครับบางส่วน ตลอดลดไข้นะครับเนี่ยต้องมีตลอด ยาแก้ไอ นะครับ แต่ที่สำคัญนี่ตัวนี้ ยาน้ำมูก อยู่ในห่อนั้นสีเหลือง นะครับ แต่เปิดพัดลมหน่อยร้อน บ้านใครมีแอร์ก็เปิดแอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเปิดแอร์แล้วมันจะทำให้ไข้ขึ้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็ขอให้ อำนวยพรให้กับลูกๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิดกันทุกคนครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ